รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุจากการตรวจสอบข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังไม่พบร่องรอยชำรุดหรือสัญญาณความเสียหายบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์หลังโซเชียลแชร์คลิปน้ำไหลเป็นน้ำตกจากบันไดน้ำท่วมขังบริเวณลานด้านองค์พระพร้อมประสานสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองและกรมศิลปากรเข้าสำรวจความเสียหายอีกครั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเผยมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตสั่งปิดห้างซุปเปอร์ชีฟสาขาใหญ่ 7 วันตั้งแต่วันนี้ถึง 17 กันยายนนี้เพื่อทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อยกระดับมาตรการป้องกันโควิด -19 หลังตรวจเชิงรุกพบพนักงานติดเชื้อกว่า 20 รายด้านกรมอนามัยเตรียมเสนอที่ประชุมสบคพิจารณาผ่อนคลายกีฬาบางชนิดใน 5 กลุ่มให้สามารถเปิดทำการได้ตามปกติ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดชุมพรมอบเช็คชำระหนี้และโฉนดที่ดินของกองทุนฟื้นฟูเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร 86 รายมูลค่ากว่า 4.2 ล้านบาท ย้ำรัฐบาลเดินหน้าโครงการประกันรายได้พืชเกษตร 5 ชนิดต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 พร้อมสั่งต่ออายุโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยช่วยเกษตรกรถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้
สนับสนุนโดย น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลซ์บลูบอย หวานชื่นรื่นรม